สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับ เป็นการแข่งขันเก็บคะแนนนะครับ ซ้อมกันในกลุ่ม 8 เทพนะครับ ระหว่าง ท่านมหาเทพเป็นหมากสีขาวครับ ปะทะกับท่านอาจารย์สุมาหมากสีดำ ครับตอนนี้ก็ยังเป็นเปิดเป็นซ่อนรูปกันอยู่นะครับหมากสีดำนะครับ เผยผ้าแท้มาแล้วนะครับ สีขาวเปิดเป็นม้าโยงซ้ายไม่กับเม็ดซ้ายนะครับ จังหวะนี้สีดำ อาจารย์สุมาค้ำเบี้ยไว้นะครับท่านมหาเทพก็เปิดเบี้ย เพื่อจะเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ เอาตัวนอกขึ้นไปแลกนะครับ สีดำอาจารย์สุมาไม่สนนะครับ ดันโคนขึ้นมา ในตำแหน่งโคนนายผลครับ มหาเทพขึ้นมาเป็นม้าโยงซ้ายเต็มตัวจังหวะนี้สีดำระเบิดเบี้ยขึ้นมานะครับ สีขาวมหาเทพของเราจะทำยังไงครับ กินตัดเข้าไปนะครับ เอานอกกินในตามตำรานะครับ อาจารย์สุมาโอ้โห ไม่กินเบี้ยคืนครับ แต่กินสวนเลยนะครับ จังหวะนี้เอายังไงครับ ดูดีๆนะครับ การกินสวนกันแบบนี้นะครับ ใครโดนจังหวะกินจังลุกก่อนจะเสียเปรียบนะครับ ท่านมหาเทพก็กินต่อไปนะครับ กินต่อไปได้ถึงเม็ดนะครับ อาจารย์สุมาก็กินต่อเหมือนกันนะครับโอ้โหปักใส่โคนใส่ม้านะครับตำแหน่งนี้ก็ปักษาแหวกลังนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกครับท่านมหาเทพก็เอาโคนกินขึ้นไปเรียบๆนะครับ อาจารย์สุมาสีดำก็เอาเม็ดกินขึ้นไปเหมือนกันครับ ต่างคนก็ต่างกินครับ จังหวะนี้มหาเทพเปิดเบี้ยขึ้นมานะครับ มอนยันหลักของสีดำนะครับ เปิดเบี้ยคู่นะครับโอ้โหมหาเทพวันนี้ดุจริงๆนะครับ ต้องการระเบิดนะครับที่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันนะครับ จังหวะนี้ไม่สนใจนะครับม้าเทียมมานะครับ ของท่านอาจารย์สุมานะครับ สีขาวเสริมเม็ดนะครับ อาจารย์สุมาก็เสริมโคนนะครับ จะเอาขุนไปเก็บทางด้านปีกขวาของสีขาวนะครับ ท่านมหาเทพหมุนม้านะครับก็น่าจะไปยืนในตำแหน่งของม้ามังกรนะครับ คือบุกเต็มตัวนะครับ ขึ้นขุนเก็บเรียบร้อยเข้าป้อมนะครับ สีขาวท่านมหาเทพยกม้าขึ้นไป เป็นม้ามังกือเอ้ยไม่ม้ามังกรนะครับ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ สีดำชิงครองเรือนะครับ อาจารย์สุมาลากเรือมาชิงครอง ท่านมหาเทพให้นะครับ ไม่สนใจขึ้นขุนไปเก็บนะครับ คิดว่าน่าจะมีม้าปิดได้นะครับ สีดำเอาเรือมารุกหนึ่งทีนะครับรุกหนึ่งดอกนะครับ แล้วบอกว่าจะเป็นขึ้นกันอยู่นะครับ สีขาวเอาม้ามาปิดนะครับ เม็ดไหลขึ้นมาเสริมขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ของสีดำนะครับ มหาเทพบอกอยู่ไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้ฉันไม่ให้อยู่นะครับ เอาเรือมาต่อนะครับ อาจารย์สุมาก็ไม่สนครับ ดึงเรือกลับครับนะครับ ตอนนี้ก็โยกเยกโยกเยกกันอยู่นะครับ มหาเทพก็ยกม้าขึ้นไปในตำแหน่งของม้ามังกรอีกครั้งนะครับ จังหวะนี้นะครับ สีดำเอาเรือมากดขุนไว้ก่อนนะครับ มหาเทพก็เอาเรือมาประกบคู่นะครับ เป็นเรือนกกระจิบนะครับ จะโจมตีโคนหรือเปล่าครับ โคนหรือเม็ดนะครับตำแหน่งนี้ สีดำ ไหลโคนขึ้นมานะครับ เบี้ยริมครับเบี้ยก้ามปูมาแล้วครับของสีขาวนะครับก็เป็นม้ามังกรก้ามปูนะครับตอนนี้นะครับ อาจารย์สุมาถอยโคนกลับนะครับเหมือนจะรออะไรบางอย่างนะครับ มหาเทพไม่สนครับปูสี่เบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ จังหวะนี้อาจารย์สุมาสีดำของเราจะทำยังไงครับ จังหวะนี้กินตัดนะครับยอมเสียยอมแหกตำรานะครับคือเอาเบี้ยในกินออกนอกนะครับสีขาวคงต้องใช้เม็ดกินขึ้นไปนะครับโอ้เม็ดจะเสียหลักหรือเปล่าในตำแหน่งนี้นะครับ โอ้แทงไล่มาจะเสีย2-1 3-1นะครับ เรามาดูกันครับท่านอาจารย์สุมาทำยังไงครับปักเบี้ยไล่เลยนะครับ โอ้โหยอมเสีย2-1นะครับ แต่ได้แท่นนะครับมันจะมีแท่นอยู่2แท่นนะครับเห็นไหมครับครับคือได้จังหวะของการนำตัวใหญ่ครับตัวหมากตัวใหญ่ตัวละครตัวใหญ่ขึ้นไปเข้าโจมตีนะครับจังหวะนี้ท่านมหาเทพไม่สนครับกินขบเข้าไปครับ กินมากินกลับครับ มหาเทพใช้เม็ดกินแลก2เบี้ยนะครับ จังหวะต่อไปอาจารย์สุมาก็กินนะครับโอ้โหโดนลุก1ดอกนะครับแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับลุกเข้าไปนะครับในตำแหน่งนี้ครับอาจารย์สุมาของเราดันขุนขึ้นมาจับกินม้าครับ ม้าสีขาวก็ต้องจรรีหนีกลับไปนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คงต้องใช้โคนดันขึ้นมายืนแท่นนะครับ โอ้ใช้ม้าครับ ยกม้าขึ้นมาในตำแหน่งนี้ต่อมาแล้วก็จับกินเบี้ยนะครับ จับโคนด้วยนะครับโอ้โหตำแหน่งนี้ท่านมหาเทพจะทำยังไงครับปักเบี้ยลุกเข้าไป1ดอกครับโอ้โหวันนี้ รอบนี้นะครับลุกกันหน้าดูนะครับถล่มทลายนะครับ อาจารย์สุมาก็ถอยขุนออกไปไกลนะครับไม่ให้ติดจังหวะตารุกนะครับ เพราะว่าถ้าไปอยู่ตรง หน้าเบี้ยนะครับ สี ขาวก็อาจจะใช้เรือมากดนะครับแล้วเอามาไปลุกในภายภาคหน้านะครับจังหวะนี้ก็คือการหนีให้พ้นจากตำแหน่งของตาม้ารุกนะครับท่านมหาเทพเสริมม้าเสริมโคนขึ้นไปอีกแล้วนะครับ อาจารย์สุมาก็โยกม้านะฉีกไปทางด้านปีกขวานะครับ ของสีขาวนะครับ มหาเทพเราจะแปรขบวนยังไงถอยม้าครับ จะมาลุยทางด้านปีกขวานะครับถอนม้านะครับแล้วก็เอาเรือกด อาจารย์สุมาไม่สนครับตัดเรือออกก่อนหนึ่งลำนะครับแรงเหลือเกินนะครับ ยอมเสียคลองให้เลยนะครับแต่ว่าเรือสีขาวก็ไม่สามารถขึ้นไปได้ครับ อาจารย์สุมาเดินเรือได้เจาะแจ๊ะจริงๆนะครับจับเอาเรือมาจับโคนไว้อีกนะครับโอ้โหโคนมีปัญหาครับเพราะม้าจับโคนอยู่นะครับ ท่านมหาเทพต้องแก้ไขนะครับยกม้าไปจับไปผูกโคนไว้นะครับ อาจารย์สุมาของเราครับสีดำจะทำยังไงครับโยกเรือมาจับม้าฝั่งนี้อีกนะครับโอ้โห ม้าตัวยืนท่านตัวนี้เก่งมากนะครับ ท่านมหาเทพทำยังไงต้องถอนครับนะครับถอนครับถอนคำพูดไม่ใช่ครับถอนครับต้องถอนม้านะกลับมานะครับ ตำแหน่งต่อไปครับ อาจารย์สุมาก็ ใช้เวลาคิดอยู่พักหนึ่งนะครับ ตัดสินใจเอาเรือกินนะครับเรือกินม้าในตำแหน่งนี้ โอ้โหท่านมหาเทพถึงกับอึ้งนะครับมีแต้มอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าใครคิดออกแล้วก็ ดูต่อไปเลยนะครับถ้าใครคิดไม่ออกก็หยุดคลิปไปก่อนนะครับในตำแหน่งนี้นะครับเราก็จะมีจังหวะ เอาโคนกิน โคนก็จะขาดนะครับ เอาโคนกินก็จะโดนม้ารุกกินโคนฟรีนะครับเอาขุนกินโคนทางด้านปีกซ้ายก็จะขาดนะครับโอ้โหตำแหน่งนี้นะครับแสบสันจริงๆนะครับใช้มหาเทพใช้โคนกินนะครับ ตำแหน่งนี้ครับโอ้โหอาจารย์สุมายกม้าเข้ามารุกนะครับ กินโคนฟรีนะครับ โอ้โหต้องเดินขุนขึ้นไปผูกก็โดนกินโคนครับ เป็นรองโคนอีกหนึ่งตัวนะครับ มหาเทพไม่สนใจใยดีนะครับยกม้าขึ้นไปต่อเลยอยากกินใช่ไหมนะครับ แต่อาจารย์สุมาสีดำไม่สนครับนั้นขุนขึ้นมาเฉยๆนะครับโอ้โหไม่หือไม่อือนะครับ ไม่อะไรทั้งสิ้นมหาเทพก็เลยกินเลยนะครับ ม้าสีดำของท่านอาจารย์สุมาก็กินกลับไปครับตอนนี้ก็เป็นต่อนะครับ โคนครับ ม้านะครับสู้เรือนะครับมหาเทพก็ยังมีเรือนะครับ จังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหลอยเม็ดนะครับเม็ดลอยฟ้านะครับโอ้โหแม่เจ้ากล้วยทอดนะครับถ้ากินเม็ดมาแล้วโคนขาดนะครับมหาเทพรู้ทันนะครับ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับท่านต้องมีอะไรสักอย่างครับตำแหน่งนี้ครับก็หนีขุนไปจับมานะครับ สีดำอาจารย์สุมาก็โยกมานะครับไปจับกินเบี้ยอีกนะครับ เอาเรือออกคลองนะครับ เราจะเผด็จศึกบ้างนะครับปล่อยให้สีดำตีฝ่ายเดียวได้ยังไงนะครับ จังหวะนี้โอ้โหเม็ดลุกเข้าไปอีกครับ โอ้โหเม็ดลุกขุนหลบตลบผูกเบี้ยไว้ก็เอาม้าไปลุกอีกนะครับโอ้โห มหาเทพจะแก้ไขยังไงครับโอ้โหต้องไปตามน้ำครับจังหวะนี้ก็โดนม้าลุกอีกหนึ่งทีนะครับ ระวังนะครับเดี๋ยวโคนจะขาดนะครับ ถอยไปผูกโคนไว้ก่อนก็เบี้ยฟรีครับตำแหน่งนี้ครับ สีดำก็กินเบี้ยไปเรียบๆนะครับ เรือก็ใช้งานไม่ได้นะครับทีนี้ก็ต้องไปด้านหลังอย่างเดียวนะครับโยกไปด้านหลังครับ ไปหาตบเด็กบ้างนะครับ ตัวครึ่งตัวก็ยังดีนะครับตำแหน่งนี้ครับโอ้โหสีดำนะครับอาจารย์สุมาก็ไม่ยอมครับเอาโคนไปผูกนะครับ เอาเรือมากดกินโคนนะครับ กดกินโคนแล้วก็ จะทำยังไงครับเดินขุนไปผูกนะครับเดินขุนไปผูกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสริมโคนขึ้นมาอีกนะครับโอ้โหท่านมหาเทพนะครับอาจารย์สุมาไปจับกินเบี้ยนะครับ ติดเม็ดนะครับติดเม็ดก็ถอยเม็ดไปนะครับ ถอยเม็ดไปเสร็จแล้วโอ้โหเอาโคนไปต่อโคนครับต้องการเสมอนะครับเกมนี้นะครับสีดำไม่สนกินก็เข้าไปครับโดนเรือลุกอีกหนึ่งทีครับจำเป็นต้องหลบนะครับยอมเสียโคนไปนะครับตำแหน่งนี้ก็มาสู้กันนะครับโอ้โหยังสู้กันได้อยู่นะครับ ต้องดูกันเบียดปลายกระดานนะครับหลบขุนครับท่านมหาเทพไม่ให้หลบไม่ให้ขึ้นนะครับ กินเบี้ยไปแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับถอยม้ากลับมานะครับ เอาขุนเบียดเข้าไปครับเอาม้ารุกนะครับ โอ้โหเสียเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โหแม่เจ้ากล้วยทอดครับขุนติดมานะครับ กลับมาให้กินเม็ดนะครับโอ้โหมีจังหวะศอกนะครับถ้ากินเม็ดแล้วจะลุกคาดกินเรือนะครับ หนีไปเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ครับตำแหน่งนี้ท่านมหาเทพก็ขอยอมแพ้ไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ